สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ ตัดเอาหัวออกแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ผักชีต้นหอมนะคะ หั่น แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา พริกไทย 1 ช้อน เอ้ย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงกะหรี่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหมักวุ้นเส้นกับกุ้งก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ประมาณนี้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แม็กกี้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รสดีตามชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อย แล้วก็ผงกะหรี่นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำใส่ลงไปนะคะ ประมาณ 2 ml คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เอากุ้งใส่ลงไปหมักเลยนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็เคล้าให้วุ้นเส้นโดนน้ำซอสนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักครู่นะคะ หลังจากที่เราหมักวุ้นเส้นไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เจียวให้กระเทียมเหลืองหอมนะคะ แล้วก็ ตักช้อนตักแบ่งใส่ถ้วยไว้นะคะ ไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาอบไว้นะคะ เปิดฝาดูนะคะ แล้วก็กลับเส้นด้านบนนะคะ ให้โดนน้ำซอสนะคะ จะได้เค็มเท่ากันนะคะ ความเข้มข้นนะคะ รสชาติเท่ากัน แล้วก็ปิดฝาอบต่อนะคะ รอจนแห้งนะคะ ทุกอย่างสุกดี เปิดฝานะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยผักชีกับ ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝาอบไว้นะคะ ก็เราอบได้ที่แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตักใส่ถาดนะคะ เราก็เอากระเทียมเจียวที่เราแบ่งไว้นะคะโรยหน้านะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ